ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ມາພົບກັບຂ້າພະເຈົ້າເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍ ນ້ອງ BaoNayang ເຊິ່ງວ່າໃນມື້ນີ້ຂ້າພະເຈົ້າເອງກໍຈະໄດ້ມານຳສະເໜີພາສາລື້ໃຫ້ກັບທ່ານຜູ້ເບິ່ງທ່ານຜູ້ຊົມໄດ້ຟັງ ແລະກໍໄດ້ເບິ່ງນຳກັນ ແລກປ່ຽນນະພາສາທ້ອງຖິ່ນນຳກັນເນາະ ເຊິ່ງວ່າໃນມື້ນີ້ກໍເປັນຄລິບທີ່ຈະມາ reaction ວິດີໂອ ອ່າ ເປັນພາສາລື້ ແລ້ວກໍຈະມາແປເປັນພາສາລາວໃຫ້ກັບທ່ານຜູ້ເບິ່ງໄດ້ຟັງນຳກັນ ອ່າຮະ ເຊິ່ງວ່າພາສາລື້ນີ້ກໍເປັນເຂດບ້ານ ອ່າ ເປັນເຂດນາຍາງເທົ່ານັ້ນເນາະ ເປັນພາສາລື້ເຂດນາຍາງ ແຕ່ວ່າພາສາລື້ແຕ່ລະເຂດກໍອາດຈະເວົ້າບໍ່ ບໍ່ ບໍ່ຄືກັນເນາະ ແຕ່ວ່າອັນນີ້ເປັນພາສາລື້ເຂດນາຍາງ ອ່າ ກ່ອນຈະໄປເບິ່ງຄລິບວິດີໂອນີ້ກໍຢ່າລືມຝາກກົດໄລກົດແຊໃຫ້ກັບຂ້າພະເຈົ້າແດ່ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃນການເຮັດຄລິບວິດີໂອຕໍ່ໄປ ເພາະວ່າທຸກໆໄລທຸກໆແຊເປັນກຳລັງໃຈທີ່ດີທີ່ສຸດສຳລັບຂ້າພະເຈົ້າ ໂອເຄ ເຮົາກໍໄປເລີ່ມເບິ່ງກັນ
ติไปปะฮัง
ໂອເຄ ເຊິ່ງມິດລາວໄດ້ເວົ້າວ່າ ที่ไปบะฮัง ที่ไปบะฮังໃນພາສາລາວກໍແປວ່າ ອ່າ ຊິໄປຫຍັງ ອ່າຮະ ที่ไปบะฮัง ຊິໄປຫຍັງ
ไปแอ่วผาได
ແລ້ວກໍຜູ້ທີສອງກໍໄດ້ກໍໄດ້ຕອບກໍໄດ້ຕອບວ່າເນາະ ໄປແອວຜາດາຍ ອ່າຮະ ເຊິ່ງວ່າໄປແອວຜາດາຍນີ້ກໍແປວ່າໄປຫຼິ້ນລ້າໆ ໄປທ່ຽວລ້າໆນີ້ນະ ໄປຫຼິ້ນຊື່ໆ ໄປທ່ຽວຊື່ໆ ອີຫຍັງປະມານນີ້
ไปแอ่วตี้ไหนวา
ແລ້ວລາວກໍໄດ້ຖາມກັບອີກວ່າ ໄປແອວທີ່ໄຫນວາ ກໍແປວ່າຊິໄປຫຼິ້ນໄສເດ ເອີ ປະມານນີ້ແຫຼະ ໄປແອວທີ່ໄຫນວາ ໄປຫຼິ້ນໄສເດ
ไปแอ่วอยู่เฮือนไต้หมู่
ໄປແອວຢູ່ເຮືອນໄຕໝູ ນີ້ກໍແປວ່າ ໄປຫຼິ້ນຢູ່ເຮືອນໝູ່ ໄປແອວຢູ່ເຮືອນໄຕໝູ່ ໄປຫຼິ້ນຢູ່ເຮືອນໝູ່
บ่ย้านหือโควิด
บ่ย้านหือโควิด บ่ย้านหวาโควิด บ่ย้านหือโควิด บ่ย้านหวาโควิด
ย้านหอ
ย้านนอ ย้านละหวา ອ່າ ແປວ່າຢ້ານລະຫວາ
ปอกเมือเฮือนลิ
ปอกมือเฮือนลิ ກັບບ້ານແມ ກັບໄປເຮືອນແມ ອ່າ ປະມານ
อีไปไปแอ่ว
ອີໄປໄປແອວ ບໍ່ຕ້ອງໄປຫຼິ້ນ ບໍ່ຕ້ອງໄປທ່ຽວ ອີໄປໄປແອວ ບໍ່ຕ້ອງໄປຫຼິ້ນ ບໍ່ຕ້ອງໄປທ່ຽວ
ย้านโควิดเน่
ขี้ย้านโควิดเน่ ย้านโควิดเน่ อ่า ย้านโควิดเน่ เอ้ย อิหยังประมาณนี้แม่นบ่ <laughs> ก็จะประมาณนี้แหล้วเนาะ อ่า อีไปไปแอว ตอกมือเฮินลิ ย้านโควิดเน่ บ่ต้องไปลิ้น กลับไปเฮือนแม ย้านโควิดเน่ อ่า ก็จะประมาณนี้เนาะ <laughs> คลิปวิดีโอก็เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆเนาะ แล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดแด่ก็ขอให้ทุกคนจง อ่า อยู่บ้านอยู่เฮือน บ่ต้องไปลิ้น บ่ต้องไปเที่ยว คันบ่จำเป็นแท้ๆก็งดก่อน ซุมแซ่ซุมแซว อ่า กินเหล้ากินเบียร์ อ่า พบปะสังสรรค์กับ อ่า หมู่สนิทมิตรสหายทั้งหลายก็ขอให้หยุดผ่อนกันก่อน หยุดผ่อนกันก่อน หยุดกันก่อน บ่ต้องไปลบไปลิ้นหลายช่วงนี้ เพราะว่าโควิดก็ อ่า กำลังระบาดหนักเนาะอยู่ประเทศลาวก็ช่วยๆกัน อ่า ช่วยกันคนละไม้คนละมือ อ่า กินข้าวอยู่กับครอบครัวก็ดีกว่าไปกินข้าวอยู่โรงหมอ แม่นบ่ อ่า ทุกข์ชั่วคราวก็ดีกว่าสิสุขที่ทุกข์ตลอดชีวิต อ่าฮะ ห่างกันชั่วคราวก็ดีกว่าจะห่างกันตลอดชีวิต จั่งใดก็หลุดผ่อน งดทุกสิ่งทุกอย่าง บ่พบปะสังสรรค์ บ่กินเหล้ากินเบียร์ งดซุมแซ่ซุมแซว โอเคก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆคนเนาะ ซึ่งว่ามื้อนี้เราก็ไปก่อน บาย
ถ้าท่านเบิ่งผ่าน YouTube ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้กับข้าพเจ้าได้แต่ถ้าเบิ่งผ่าน Facebook ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Follow กดมาโยมายาให้กับข้าพเจ้าได้เพราะว่าทุกๆไลค์ทุกๆแชร์เป็นกำลังใจที่ดีที่สุดสำหรับข้าพเจ้าขอขอบใจ。